สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมเลย เราจะมาดูภาพรวมดวงรายเดือนกัน ครั้งนี้จะเป็นการดูภาพรวมในเดือนมีนาคมค่ะ พุทธศักราช 2568 มาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นต้องย้ำกันก่อนนะคะ ย้ำกันอยู่เสมอเลยว่าการทำนายเนี่ยไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดแล้วนั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำของเรานั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันทั้งหมด 12 ใบ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 มาเดี๋ยวมาดูกันสำหรับคนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะ ถึงวันที่ 16 สิงหานะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูในเรื่องของรูปแบบที่เป็นลัคนาเทียบดวงแล้วรู้ลัคนาตัวเองก็สามารถดูได้ แต่บางคนแบบเอ๊ะอยากจะรู้จังเลยว่าลัคนาตัวเองอยู่ตรงไหนอะไรยังไง แนะนำเช็คได้นะคะที่เว็บไซต์ My โหรานะมาดูหน้าไพ่กัน ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศค่ะ เราจะมาเริ่มดูกันนะคะว่าในเรื่องของ ช่วงเวลาหรือว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มต้นกันตั้งแต่แรกเลยก็คือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะของชาวลัคนาราศีกรกฎมาดูกันนะคะ ขึ้นมานะคำว่าศูนย์ความงามครบวงจรนะก็คือช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความคิดนะคะ อยากจะทำนั่นทำนี่เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเนี่ย อันดับแรกเลยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการที่จะเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณเองก่อนนะพูดง่ายๆว่าเริ่มหันกลับมารักตัวเองมากขึ้น หันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขนาดที่แบบโอ้โหจะมาเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะ แต่ก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่าอย่าลืมว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นธาตุเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนะคะธาตุน้ำ ทีนี้ธาตุน้ำสิ่งที่มันจะมีความเพิ่มเติมก็คือเราอ่ะเป็นต้นน้ำด้วยเวลาเราคิดจะเปลี่ยนแปลงเราก็เปลี่ยนแปลงทันทีทันใดแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดียังไงกับเราบ้างดูแลตัวเองนะคะหันมาเหมือนกับบางคนอาจจะละเลยในเรื่องของสุขภาพก็หันมาดูแลใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นหรือแม้กระทั่งบางคนนะคะที่อาจจะเคยละเลยโดยการที่ไม่ได้เสริมเติมแต่งตัวเองเท่าไหร่ไม่ได้แต่งตัวแต่งหน้าอะไรแบบนี้แต่ว่าปิ๊งจะบอกว่าถ้าเกิดนะคุณที่ฟังอยู่คลิปนี้นะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเนี่ยการที่เราทำให้ตัวเองดูดีเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นดาวของเสน่ห์นะคะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครเนี่ยที่มีในเรื่องของการแต่งตัวหรือว่านะคะคุณเนี่ยอยากจะเสริมดวงสิ่งที่มันง่ายที่สุดของการเสริมดวงก็คือในเรื่องของการที่จะดูแลตัวเองแหละอันนี้ มันคือที่สุดแล้วนะคะส่วนตำแหน่งเลขหน้าไพ่เนี่ยเป็นเลข66นะก็คือทำแล้วมันสุขกายสุขใจอ่ะคุณจะรู้สึกดีขึ้นเหมือนกับบางทีบางคนอาจจะแบบปล่อยตัวน้ำหนักเยอะนะคะในช่วงเวลานี้อ่ะผ่านมา2เดือนละอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองสักหน่อยอยากจะออกกำลังกายอยากจะทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นดูดีขึ้นก็ได้เลยนะคะทีนี้ไอ้เรื่องที่แบบ เราทำทั้งหมดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องเสียเงินนะคะฉะนั้นไพ่ก็เลยจะมาเตือนค่ะนะตำแหน่งกระดุมพระมาดูสิการเงินเนี่ยคำว่าลูกไก่ในกำมือก็ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินคือเงินเนี่ยยังหมุนได้แต่ว่าอาจจะใช้จ่ายไม่คล่องมือเท่าไหร่เท่านั้นนะคะลูกไก่ในกำมือหมายถึงอะไรในเรื่องของภาระความรับผิดชอบต่างๆเนี่ยมันบีบมันรัดคุณอยู่แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกกดดันกับตรงนี้แต่ด้วยความที่ว่าพอเราเครียดอะนะคะบางคนเครียดเนี่ยอาจจะประหยัดใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยมันไม่ได้มันจะต้องหาเงินมันจะต้องใช้เงินนะคะคือมีเงินมาปุ๊บก็จ้องที่จะใช้ตลอดเวลาไม่ได้มองว่ามันดีหรือมันเสียแหละแต่แค่จะบอกว่าใช้จ่ายก็ให้ระมัดระวังแต่ถ้าเกิดเป็นการดูแลตัวเองบางคนเนี่ยเหมือนกับลงทุนเป็นในเรื่องของการ check up สุขภาพดูแลตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดกับตัวเองคือเราใช้ตัวเราเองอะทำมาหากินเราใช้ตัวเราเองหาเงินถูกไหมฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าตัวเราเนี่ยทำอะไรที่เป็นลักษณะเหมือนกับ ทำให้ตัวเองดีขึ้นแล้วมันมีในเรื่องของโอกาสที่จะหารายได้เพิ่มขึ้นอันนี้ปิ๊งสนับสนุนนะถือว่าไม่ได้เสียเท่าไหร่นะคะแล้วดูตำแหน่งอรินะตำแหน่งอริเนี่ยขึ้นมาในเรื่องของความกุ้มใจดูสิเราก็จะมีในเรื่องของความกุ้มใจวิตกกังวลนะค่ะน้ำค่ะไฟค่ะนู่นค่ะนี่นะคะอย่าไปคิดเยอะนะชีวิตนะมันผ่านไปได้แล้วก็อย่าไปมองว่าโอ้โหเงินมันจะลำบากมันจะอะไรจริงๆแล้วมันมีตำแหน่งอื่นที่คอยช่วยตำแหน่งอื่นที่คอย support สนับสนุนอยู่อ่ะเดี๋ยวพูดไปเลยแล้วกันเดี๋ยวจะแบบเอ๊ะฟังตั้งแต่ต้นคลิปแล้วมันดูรู้สึกไม่ค่อยโอเคไม่ค่อย work เท่าไหร่นะปิ๊งจะบอกว่ามีตำแหน่งดีก็คือตำแหน่งศุภะนะเกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะมีผู้ใหญ่มาเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะทีนี้ศุภะเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการที่ว่าอาจจะมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะได้รู้จัก เพื่อนต่างวัยพูดง่ายๆก็คือได้รู้จักผู้ใหญ่คนที่อายุมากกว่าแล้วก็เขาเนี่ยจะเข้ามา support นะสนับสนุนเรามันเลยกลายเป็นว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีอย่างเช่นบางคนเนี่ยอยากจะหางาน เป็นฟรีแลนซ์มาตลอดแล้วก็คาดหวังในเรื่องของโอกาสต่างๆก็อาจจะมีในเรื่องของข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะขอแค่เรากล้าแล้วเราก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆนะเพราะมันเป็นงานใหม่เป็นสิ่งใหม่ที่คุณจะได้รับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของใหม่นะ ดีหมดไม่ต้องไปกังวลเลยแล้วก็ตำแหน่งนี้เนี่ยก็คือจะพูดถึงนะคะในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางหรือการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยถ้าเกิดมองถึงในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางพี่มองว่าการเดินทางไกลจะส่งผลดีมันจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่ทำให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นหรือว่ามีในเรื่องของไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะส่วนบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศก็ราบรื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะส่วนสายมูมีการไปไหว้มีการไปแบบเสริมดวงอะไรต่างๆตามสถานที่หรือการเดินทางที่เป็นทางไกลๆยิ่งดีเลยค่ะนะคะเพราะว่าขึ้นมามันจะหมายถึงในเรื่องของการที่คุณจะได้ทรัพย์คุณจะได้โชคลาภตามที่ใจปรารถนานะคะที่ไหนก็ได้เอาที่ตัวเองศรัทธาเอาที่ตัวเองรู้สึกดีนะแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นมาเป็น ตำแหน่งไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งดาวเกต มองว่ามันมีแนวโน้มอะที่อาจจะเป็นลักษณะเป็นถ้ำเป็นภูเขาเป็นที่ที่เหมือนกับว่าเดินทางไปยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเปิดทางให้กับคุณนะคะเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภถ้าเกิดใครที่มีความคิดตามนี้ก็ไปได้เลยหรือมีการวางแผนไว้อยู่แล้วส่วนบางคนที่ยังไม่ได้มีความคิดที่จะไปก็ไม่เป็นไรนะคะเราถือว่าไหว้ในสิ่งที่เราทำได้เอาแค่พอดีพอดีก็ได้นะทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับในเรื่องของใจเราเป็นที่ตั้งนี่แหละอย่าไปโฟกัสอย่าไปคิดมากอะไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงจังหวะนี้เดือนนี้เนี่ยการที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยหาในเรื่องของที่พึ่งค่อนข้างที่จะเยอะและไพ่เนี่ยมีบทบาทมันอาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับในเรื่องของสภาพจิตใจในเรื่องของการทำงานก็ได้ที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยพยายามหาความสุขด้านอื่นจริงๆเพราะว่าดูตำแหน่งในเรื่องของงานเนี่ย คือพอนึกถึงงานแล้วมันเหนื่อยใจมันเหี่ยวอ่ะมันขึ้นมาโอเคเราทำได้ไหมเราทำได้แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าทำแล้วคือมันกลายเป็นว่าบางครั้งเราจะต้องทุ่มเทหรือใช้เวลากับตรงนั้นมากเสียเวลามากๆจนเราไม่สามารถทำอย่างอื่นหรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่เราชื่นชอบได้นะคะมันเป็นแบบนั้น อันนี้ก็คือเป็นไพ่ที่สะท้อนสำหรับคนที่ทำงานประจำแล้วก็ธุรกิจส่วนตัว มีโอกาสที่จะมีงานงอกมีโอกาสที่จะทำงานนอกเหนือเกินเวลาแน่นอนโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เป็นการต่อยอดนะคะในเรื่องของไอเดียหรือว่าในเรื่องของการวางแผนการทำอะไรใหม่ๆนั่นเองนะคะส่วนการหางานมีไหม ถ้าเกิดคนไหนอยากจะหางานใหม่เนี่ยปิ๊งมองว่าไพ่ขึ้นมาสวยงามมากเพราะว่าดูตำแหน่งในเรื่องของการทำงานนะดูสิตำแหน่งสาชาสวยมากนะคะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ได้งานที่ถูกใจแล้วก็จะโดดเด่นนะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับราชการถ้าเกิดบางคนเนี่ยอาจจะสอบราชการอยู่หรือว่าอาจจะมีความคิดในเรื่องของการเรียนต่อการศึกษาต่ออะไรใดๆก็แล้วแต่ส่งผลดีหมดเลยในช่วงจังหวะนี้นะคะแต่คำว่าตราช่างทุกอย่างต้องรอเวลาค่ะแต่ขออย่างเดียวขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยเตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะเมื่อคุณเตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะแล้วก็ในเรื่องของเพื่อนนะในช่วงนี้ก็ พูดว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ได้เปิดรับเพื่อนมากมายเท่าไหร่นักนะคะเลือกที่จะคัดคนเข้ามาในชีวิตฉะนั้นจะมีแค่2คนเท่านั้นนะคะเต็มที่คือ2คนนี่แหละที่เราจะรู้สึกว่าเราเปิดใจแล้วเราสามารถที่จะพูดคุยทุกอย่างได้นะคะคำว่าตราช่างเนี่ยคือเราก็ไม่ได้เปิดเผยเวลาตอนที่เราพูดกับเพื่อนหรือว่าสื่อสารกับใครเนี่ยเราก็ไม่ได้เปิดเผยแบบทั้งหมดทุกอย่างแต่ว่าเราจะเลือกว่ากับคนเนี้ยเราจะพูดแบบนี้อีกคนนึงเราจะปรึกษาในอีกมุมนึงอีกด้านนึงอีกแบบนึงเนี่ยเห็นไหมมันมีข้อแตกต่างกันไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่หน้าไพ่ขึ้นมาก็ถือว่าดีนะเพราะว่าพูดถึงว่าเพื่อนน้อยแต่มีคุณภาพแล้วก็เพื่อนคนนี้หรือคนที่คุณคบหาอยู่แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณให้ใจเขาหรือรู้สึกว่าเขาจริงใจเนี่ยคุณมองถูกคุณมองขาดอยู่แล้วนะคะส่วนต่อมานะก็คือตำแหน่งในเรื่องของพันธุนะคะ อันนี้ต้องระวังเกณฑ์อุบัติเหตุนะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ในเดือนนี้จะต้องระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับรถค่ะต้องระวังนะเกี่ยวกับหม้อน้ำนะคะแบตเตอรี่มีปัญหารถมีปัญหาอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าขึ้นมาว่าเกณฑ์อุบัติเหตุไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ในเรื่องของญาติพี่น้องก็ต้องระวังในเรื่องของการพูดการสื่อสารกันด้วยอาจจะมีในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องเดินทางมาหาที่บ้านนะคะอันนี้ก็มองว่าอาจจะเป็นการนัดเจอกันนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นการนัดเจอที่มีในเรื่องของนัยยะสำคัญอาจจะมีการพูดเรื่องสำคัญบางอย่างหรือว่ามีการคุยกันมีการตกลงกันในเรื่องของอะไรบางอย่างนะให้มันลงตัวมากขึ้นแต่ว่าส่วนคนที่อยู่กับครอบครัวใหญ่อยู่แล้วอยู่กับที่บ้านอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของการสื่อสารการพูดการเจรจาบางทีอาจจะพูดเร็วพูดแรงเกินไปจนทำให้มีปัญหากับเขานะกับคนที่บ้านหรือว่ากระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นนะก็ต้องเบาๆตรงนี้นิดหนึ่งนะคะส่วนนะคะต่อมาก็คือในเรื่องของตำแหน่งปุตตะไอเดียความคิดอะไรต่างๆดีค่ะคำว่ากองใจหยิบจับทำอะไรก็สำเร็จนะช่วงนี้นะคะขอแค่ขยันขอแค่มุ่งมั่นอย่าอยู่แบบเดิมถ้าเกิดนะคะอยากจะเปลี่ยนดวงอยากจะทำให้เดือนเนี้ยเป็นเดือนที่ดีแล้วก็ทำให้ทุกอย่างลงตัวคุณต้องไขว่คว้าทุกโอกาสที่เข้ามาไม่ว่าโอกาสนั้นจะเป็นโอกาสที่คนอื่นหยิบยื่นมาให้หรือเป็นโอกาสที่คุณจะต้องหาด้วยตัวเองคือในช่วงจังหวะนี้เวลาเนี้ย มันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังวัดใจคุณอะว่าคุณจะสู้หรือเปล่าถ้าเกิดคุณสู้คุณไม่ถอยรับรองมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยให้ชีวิตคุณเลื่อยเปื่อยคุณทุกข์แล้วคุณท้อแล้วคุณไม่ยอมทำอะไรเลยอันเนี้ยมันจะเรียกว่าไหลตามโชคชะตาดวงของคุณก็จะยิ่งตกไปเรื่อยๆฉะนั้นฟื้นกำลังใจพลังใจตัวเองกลับมาก่อนแล้วก็สู้นะคะมองหาหนทางที่ตัวเองชอบที่ตัวเองรู้สึกว่ามันใช่สำหรับเราทำไปเรื่อยๆไม่มีอะไรที่เป็นสูตรสำเร็จแต่ถ้าเกิดสมมติคุณพยายามมันมีโอกาสสำเร็จแน่นอนนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยคำว่าจับปลาสองมือเนี่ยก็ระวังในเรื่องของมือที่3หรือความสัมพันธ์ที่มีคนอื่นเข้ามายุ่งเกี่ยวนะนอกเหนือจากนี้ก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่ตัวคุณเองเนี่ยละเลยคู่ของคุณไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มันเหมือนกับว่าใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่อ้าวขอขยายนิดนึงสิมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต่างคนต่างอยู่เป็นแบบนั้นคำว่ากรีดใจมันก็เห็นชัดเนาะบางทีเราแบบ คุยกันอยู่ด้วยกันมันเหมือนกับ คุยกันคนละภาษาพอคุยกันแล้วอาจจะมีคำพูดอะไรที่มันแย่ๆเราก็เลยแบบพยายามที่จะอยู่ในโลกของตัวเองกันมากกว่าก็ลองปรับนะไอ้เรื่องปรับเรื่องแก้ไขเนี่ยพูดอยู่แล้วนะคะว่ามันจะต้องทำแต่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของแต่ละคนแต่ละคู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะปิ๊งมองว่าในเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะเครียดเรื่องเงินแต่มันจะผ่านไปได้นะคะเพราะบอกแล้วว่าตำแหน่งสุภาพคือโอกาสดีๆมันเข้ามาอยู่แล้วขอแค่อย่าปฏิเสธแล้วกันคือบางทีพอมีโอกาสอะไรเข้ามาเนี่ยบางครั้งชาวลัคนาราศีกรกฎจะคิดเยอะจะดีไหมจะวุ่นวายหรืออะไรยังไงหรือเปล่าคือถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนคุณอยากทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นมันอาจจะต้องมีความวุ่นวายมีความกดดันเกิดขึ้นเพราะว่าดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนไงในทิศทางที่ดีนะคะมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่มันจะต้องแลกต้องแก้ไขกันอยู่แล้วนะคราวนี้นะคะมาดูคนโสดกันบ้าง คนโสดเป็นยังไง คนโสดราชายิ่งรัดยิ่งเลือดคนโสดไม่มีเวลาที่จะไปหาใครแน่นอนนะคะงานเยอะงานงอกนะต้องทำงานอยู่เป็นประจำแล้วก็ขึ้นมาว่าตัวคุณเองเนี่ยโดดเดี่ยวจริงแต่ว่าตัวคุณไม่ได้รู้สึกแบบทุรนทุรายนะคะคุณเข้มแข็งขึ้นแต่ในระหว่างเดียวกันก็อาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกเจ็บในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆรักเก่าๆอยู่เพราะว่ามันขึ้นมาในเรื่องของแบบอารมณ์ความรู้สึกที่มันดูค่อนข้างที่จะรุนแรงในเชิงลบนะคะอาจจะมีอะไรที่มันฝังใจหรือบางทีเราอาจจะมีภาพจำในเรื่องของความรักครั้งเก่าที่ไม่ดีเท่าไหร่นักมันเลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนั่นเองค่ะโอเคก็สำหรับคนโสดเป็นประมาณนี้นะคะคราวนี้มาดูเรื่องสุขภาพกันสักนิดหนึ่งนะคะคำว่าแพะรับบาปสุขภาพต้องระวังเลยเกี่ยวกับอะไรความเครียดการคิดมากการวิตกกังวลนะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าอะไรอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายบางคนแบบอาจจะมีในเรื่องของภาวะที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วแต่ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ขึ้นลงก็คือไบโพล่าเพิ่มเติมขึ้นก็ได้ใครจะไปรู้นะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความเครียดทั้งนั้นเลยนะหลักๆเลยไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยส่วนการทำบุญค่ะมาดูกันนิดนึง การทำบุญชัยชนะน้ำขึ้นให้รีบตัก ถ้าเกิดทำบุญนะคะทำบุญได้เลยนะทำบุญเกี่ยวกับอะไรล่ะทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยดีนะคะสำหรับแบบเด็กที่เหมือนกับเขาต้องการทุนการศึกษาต่างๆอะไรแบบนี้เราสนับสนุนเขาก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นทีนี้ในเรื่องของตัวเลขถ้าเกิดใครนะคะที่สามารถที่จะบริจาคได้ตามนี้ก็คือมีตัวเลข41หรือ14ก็จะบริจาคเงินทีครั้งละ14 บาทหรือว่า41 บาทเอาที่เราชอบเอาที่เรารู้สึกสบายใจได้เลยนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งวินาศค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนแล้วก็บอกคุณก็คือในเรื่องของฝังกลบอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่มันบั่นทอนหัวใจเราเนี่ยเก็บไว้เถอะไม่ต้องไปขุดมาหรอกนะเพราะว่าการที่เราคิดวนเวียนซ้ำๆมันก็เหมือนกับเราเอามีดแทงตัวเองอ่ะมันไม่ได้ส่งผลดีกับตัวเราเท่าไหร่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นฉะนั้นถ้าเกิดจะเลือกคิดให้เลือกคิดบวกอย่าคิดลบนะคะเพราะยิ่งจะทำให้ชีวิตของคุณติดลบมากขึ้นค่ะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งโชคลาภเรามาดูกันเป็นตำแหน่งสุดท้ายและใบสุดท้ายแล้วก็คือ3ผ่านนอขึ้นมาเกณฑ์ดีไหมล่ะดีแน่นอน3ผ่านเนี่ยดูสิ ขึ้นมาสื่อนำโชคจะมาจากไหนสื่อนำโชคจะมาจากเพื่อนจะมาจากคนวัยเดียวกันค่ะนะคะ3ตัวมาแน่ไพ่สวยงามขนาดนี้นะคะแล้วก็ไพ่เลขนำโชคเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบให้ทั้งหมด3ใบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่เลขนำโชคทั้ง3ใบนี้จะเป็นเลขอะไรบ้าง5 1และสุดท้ายคือ8เลขเด่นก็คือ5 1 8ส่วนเลขรองนะคะก็คือมีเลข7และเลข6นั่นเองค่ะก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วก็ฝากอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ